อันนี้วิดีโอถ่ายบริเวณรอบๆบ้านนะครับผมเดี๋ยวชี้บริเวณรอบๆบ้านหน่อยอันนี้มีมีบ้านที่ติดกันนะครับผม เป็นบ้านหลานชายเขานะครับผม แล้วก็นี่บริเวณบ้านอ่ะ
หันหน้ามาสินะใจ
อ่ะ
อ่ะ
อาจารย์
พาไปดูรอบบ้านรอบบ้าน
เนี่ย
อ่ะ
อยู่ไหนพาดู
ถ่ายเลยก็ไปถ่าย
ถ่ายรอบบ้านก่อนดิ
อ่ะ นี่ครับบริเวณรอบบ้านนะ
ข้างในเดินเข้าไปสู่ข้างในเด็
นี่นะครับ บริเวณโดยรอบ ก็คือซอยมันแคบนะครับผม มันเข้าลำบากเหลือเกิน
เนี่ยขึ้นไปถ่ายหลังคาเลยขึ้นบันไดไปเลย
อ่ะ อ่ะ
ขึ้นบันไดไปเลย เนี่ยหลังคาบ้านเป็นขึ้นบันไดไปเลยดิวะ
อันนี้บริเวณหลังคานะครับผม มันทรุดตัวลงมาแล้วนะครับผมมันถึงหัวแล้วอะครับผม โอเคนะครับคราวนี้จะพาเข้าไปบริเวณในบ้านนะครับผม
รอบบ้านข้างตรงนี้อีกรอบบ้านตรงนี้อีกโอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวดูรอบบ้านอีกข้างอีกข้างหนึ่งนะครับผม มีกรงนกแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านกันนะครับผมเป็นบ้านตาเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมมันมันใช้แบบ ฝานี่มันคนละข้างฝานะครับผม
อันนี้เข้าไปในบ้านแล้วก็
อ่าคราวนี้เข้าไปในบ้านแล้วนะครับผม อันนี้เข้ามาในภายในบ้านนะอันนี้คือห้องครัว ดูห้องครัวนี่ก็ สภาพ
ผุพัง
ผุพังหมดแล้วนะครับใช้ผ้าใบ
ใช้ไม่ได้แล้ว
คือข้างฝานี่เป็นข้างฝาของบ้านอื่นนะครับไม่มีข้างฝาแล้วบ้านนี้ไม่มีข้างฝาแล้ว อันนี้
เข้าที่นอนเข้าในบ้าน
เดิน นี่เดี๋ยวก็ ตบหมด อันนี้ก็ถึงหัวแล้วแล้ว แล้วนะครับผมเราเดินเข้ามาในภายในบริเวณข้างในตัวบ้านแล้วนะครับผม คือข้างฝานี่ก็คือว่า มัน ไม่มีแล้วนะครับ สภาพพื้นก็ทรุดแล้วนะครับฝนตกนี่ยังไงก็รั่วอยู่ดีครับผม นอนแทบไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือไฟก็ต้องใช้อย่างนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เรา เดินเข้ามาต้องก้มนะนะครับผมเพราะว่ามันสภาพบ้านมันไม่ไหวแล้วจริงๆ คือนอนก็แทบไม่ได้แล้วนะครับผม อ่ะอันนี้คือห้องนอน อันนี้คือภรรยานะครับเสียชีวิตไป ไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าห้าหกแล้วแล้วแล้วนะครับ เป็นอัมพฤกษ์แล้วก็
แม่พึ่งมาหกปี
สมองเส้นเส้นเส้นสมองตีบนะครับผม
แม่พึ่งมาตั้งหกปี
อืม โอเคนะครับเนี่ยและอันนี้ก็คือ สภาพที่นอน อันนี้คือสภาพที่นอนของคุณใจสุดใจวันพิมพ์นะครับผม อ่า หลังคาก็ถึงหัวยังไงก็ยืนมาก็ถึงหัวอยู่ดีนะครับผม
ไม้หล่นไว้
อ่ะ ก็ชีวิตก็นอนก็ยังไงก็ ที่นอนก็บางทีก็ถ้าเกิดตกหนักก็รั่วนิดนึงนะครับผม
ก็ป่า
โอเคครับก็ปะเอาไว้อ่ารอยปะเอาแค่ คือ นอนยืนยืดยังยังไม่สุดขาเลยนะ ใช่ป่ะ
ตึก
ยืดก็ไม่สุดขายืนขึ้นมาก็ต้องก้มก้มก้มเดินมาเพราะว่ามันติดหัวหมดแล้ว อ่านี่นะครับเราสัมภาษณ์นะครับผมสัมภาษณ์คุณลุงสุดใจวัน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 พิมนะครับ ตอนนี้อยู่กันอยู่กันกี่กี่คนครับผม
คนเดียวครับ
อยู่อยู่คนเดียวนะครับผมอ่า
เมียก็ตายไปแล้ว
อ่าเมียได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับผม อ่า แล้วจะถ้าเกิดว่า การทำงานนี่คือว่าทำงานยังไง
อ๋อยกของยกของทั่วไปใครจ้างย้ายบ้านขนของก็ไปไม่มีงานก็ไม่ได้ทำ
อาทิตย์หนึ่งมีประมาณกี่วันครับผม
อ๋อนี่อาทิตย์นี้สองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้งานสักวันเลย
อ่าแล้วค่าค่าใช้จ่ายเอ่อถ้าเกิดว่าได้เงินมาจะใช้จ่ายอะไรเป็นเบื้องต้นเลย
เออ อ๋อก็ว่าจะทำบ้าน ทำบ้านอยากทำบ้านมากกว่าแล้วก็ซื้อข้าวซื้อปลากิน
แล้ว ได้มีอ่าได้มีโรคประจำตัวไหมครับผม
มีโรคปวดหลังปวดหัวเข่าตอนนี้ขามันจะเดินไม่ไหวปวดสองข้าง
แล้วได้ไปโรงพยาบาลอะไรหรือเปล่าโรงพยาบาลยังไงไปยังไงครับ
อ๋อเดือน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 หนึ่งไปทีหมอนัด
อืม แล้วขอจะขอบคุณผู้ใหญ่ไงครับผมถ้าเกิดว่าเขาทำบุญมาเนี่ยจะขอขอขอบคุณไงจ๊ะ
อ๋อขอบขอบคุณมากเลยครับขอให้ร่ำรวยครับขอบคุณมาก
อ่าและมีเลขมีเลขที่บัญชีไหมครับเลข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 ที่บัญชีธนาคารอะไร
อ๋อออมสินครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอโชว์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 หน่อยนะครับผม อ่า เลขที่บัญชีนะครับผมคุณสุดใจวันพิมพ์ ศูนย์สองศูนย์สอง หนึ่งเจ็ด หนึ่ง ศูนย์หกสามเจ็ดหกนะครับผมธนาคารออมสินนะครับของคุณสุดใจวันพิมพ์นะครับผม